สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงเช้าๆ นะครับ ของบ้านโคกสะอาดนะครับ ของลุงพ่อตายเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งกันนะครับ ช่วงเช้าๆ ได้ลงเก็บงานนะครับ เก็บงานหลังจากเมื่อคืนนี่เกี่ยวไปลงนาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงครึ่ง ลงนาบ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มาเลิกตี 1 ครึ่ง เลิกตี 1 ครึ่ง ได้ 21 ไร่นะครับ มื้อวานนี่ 21 ไร่ เพราะว่าเสียเวลานะครับ ลงงานบ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ตี 1 ครึ่งเนาะ เมื่อคืนนี่ อันนี้มาเก็บงานให้เพิ่นนะครับ ประมาณ 3 ไร่นะ และออกจากนี่ก็ไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ รวมๆ กันแล้วประมาณ 3 ไร่ เก็บงานนี่แล้วก็สิเข้าหนองแคนนะครับ พี่น้อง มันหมานเด้อ มื้อนี้จะได้ก็อย่ามีอุปสรรคนะครับ ขอให้ราบรื่น ราบรื่นเด้อ ทิดร้อยเอ้ย ให้มันหมานนะครับ จั่งใดก็คือสิเบิดแล้วล่ะ เบิดตัวเฮ็ดแล้วล่ะ เพราะว่าเฮ็ดเบิดแล้ว <laughs> เฮ็ดเบิดแล้ว เงินในกระเป๋าก็เบิดแล้ว <laughs> ด่วนด่วนด่วนนะครับ งานกำลังเร่ง เก็บงานเพิ่นให้มันแล้วนะครับ เกี่ยวเฉพาะนี่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ เกี่ยวแล้วก็รวมตัวนี้แล้วก็รวมกับเมื่อคืนก็ 25 ไร่นะครับ 25 ไร่เนาะ ก็สู้ๆ 25 ไร่นะครับ เหลืออีก 3 ไร่นะครับ ถึงสิครบ 25 ไร่ เพราะว่านี่ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้เอาไว้เก็บงานเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่าเอาไว้เก็บงานนะครับ หลายแปลงอยู่ หนึ่ง สอง สาม ห้าแปลงนะครับ อีกห้าแปลง ประมาณ 5 ไร่ ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ประมาณ 6 ไร่นี่ เอาไว้พุ้นละ จบฤดูกาลนะครับ เอาไว้จบฤดูกาล มาแล้ว สู้เขา พลขับเมื่อคืนนะครับ ทิดร้อยกะดันจนฮอดตี 1 ครึ่งนะครับ บ่ไหวว่าซั่น ลูกน้องว่า ลูกน้องจับกระสอบว่าบ่ไหวแล้วว่าซั่น ขอหยุดก่อนว่าซั่น ก็เลยได้พอครับ ก็เลยมาเก็บงานให้เพิ่นช่วงเช้านะครับ เช็ครถเช็คเรือแล้วก็จัดเลยนะครับ เฮ็ดไปของเพิ่นให้มันแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะค่อยพ้อกันครับคลิปหน้านะพี่น้องนะ